ว้าวว้าว Foot Locker มาเปิดในประเทศไทยเป็นสาขาแรกแล้วครับผม โอ้โห เป็นที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ กับร้านรองเท้าเสื้อผ้าชั้นนำระดับโลกที่รวมแบรนด์ดังมากมาย เป็นที่รู้จักในฐานะร้านของ sneaker จากประเทศสหรัฐอเมริกา มาเปิดสาขาแรกในประเทศไทย จะยิ่งใหญ่อลังการ น่าติดตาม น่าไปเสียตังค์ขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ekaun channel จะพาไปชมกันครับ และแน่นอนสาย basketball อย่างเราไม่มีทางพลาดอย่างแน่นอน ไปดูกันเลยครับว่า Foot Locker ประเทศไทยจะอลังการงานสร้างขนาดไหน
ekaunchannel มาแล้วครับ สวัสดีเฮีย
มาว่าไง
โอ้โห หน้าผ่องเลยนะวันนี้
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ไปไหนกัน
อ่า นี่ไงเราได้บัตรเชิญมาจาก Foot Locker
เปิดให้ดูหน่อย
สวยงามมาก
โอ้ เป็น pop-up เลยนะ เหมือนแบบ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเดินทางสะดวกมากนี่แป๊บเดียวถึงเลยเนี่ย
มายังไงดีกว่าเฮีย
รถไฟฟ้า
เราจะไปที่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวไป siamcenter กัน
siamcenter นะ
ใช่
โอเค ไปเฮียพาไปหน่อย
ไป จัดไป
ไป
สำหรับร้าน Foot Locker นะครับ สาขาแรกในประเทศไทยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย นั่นก็คือห้าง siamcenter ชั้น M นั่นเองนะครับ คือถ้าใครมาไม่ถูกนี่ผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะ เพราะการเดินทางนี่มันสะดวกมากๆ ไม่ว่าคุณจะนั่งรถแท็กซี่นะครับ นั่งรถไฟฟ้า หรือจะสะดวกเดินมาแบบเฮีย <laughs> ก็ตามสบายครับ คือถ้าใครมาหลงนี่ผมก็ไม่รู้ว่าไงแหละสำหรับที่นี้นะ อ่ะว่าด้วยห้าง siamcenter นะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นแหล่งรวมของวัยรุ่นนะครับ ที่นัดหมายอัปเดตเทรนด์แฟชั่นกินข้าว ดูหนังฟังเพลงเที่ยวกับแฟนนะครับ มาได้เลยง่ายมากที่นี่
อ่าถึงชั้นบนครับขึ้นมาเดินเรื่องกันเลย
อ้าวเฮียทำไมไม่จับราวบันไดเลื่อน เฮ้ยรุ่นไหนแล้วไม่ต้องจับ เดี๋ยวก็ตกลงมาจนได้นะ เอาหน้าตามมาตามมาเนี่ยเขาให้ไปลงทะเบียนก่อนนะ ตามไปเลยตามไปเลย โอ้โห ร้านใหญ่มากๆ ร้านใหญ่มากๆ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูเข้าไปดูกัน นี่ครับ โลโก้ Foot Locker นะ เป็นลาย เนี่ย เป็นเอกลักษณ์เลย เสื้อกรรมการสีขาวดำ โอ้ยเฮียเดินตรงไหนก่อนดีเนี่ย โอ้เยอะจริงๆ ไอ้ไม่รู้อะเดินตามมาตามมาเนี่ยลูกบาส มาทางนี้ก่อนเลยเนี่ย สายบาสอย่างเรา ต้องมาดูลูกบาสก่อน นี่เฮีย เฮ้ยเฮียลูกบาสเนี่ยเป็นวิลสัน วิลสัน เดี๋ยวนี้ เอ็น บี เอ ก็ใช้วิลสันแล้ว โอ้ โอ้โห ร้านใหญ่มากๆเลยนะครับ มีแบบหลายโซนเลยนะ เป็นโซนแฟชั่นผู้ชาย โซนแฟชั่น ผู้หญิง โซนเด็กนะครับ สินค้าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อรองเท้าหมวก อุปกรณ์ทำความสะอาดรองเท้า เพียบเยอะมากจริงๆ แต่ที่นี่ครับเขาจัดโซนได้ดูน่าสนใจมากๆนะครับ เนี่ย อย่างตรงนี้นะครับ เห็นชัดเจนเลยอย่าง Foot Locker for her แน่นอนสำหรับผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่ for him นะครับ เนี่ยครับก็จะมีการแยกสินค้าเฉพาะสุภาพสตรีออกมาเลย เรียกได้ว่าหาง่ายเดินเข้ามาไม่มีหลงนะครับ แล้วก็มีให้เลือกเยอะโซนหนึ่งไม่ใช่เล็กๆนะครับ มีมากมายเลย อย่างรองเท้าเองก็มีการแยกประเภทเป็นของผู้หญิงออกมาเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคู่เนี่ยผู้ชายอย่างเรายังอยากได้เลยนะ โซนเด็กมีเลยเป็นโซนใหญ่ๆโซนหนึ่งเลย รองเท้าเสื้อผ้ากางเกง หมวกครบนะครับ ไม่ต้องหาที่อื่นมีครบหมด การดีไซน์ในร้านนะครับ แสงสีเสียงจัดได้ดีนะครับ มีการแยกโซนของแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Converse นะครับเนี่ยรองเท้า up trend เลยนะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ASICS ก็มานะครับ ออกแนวเอ่อ streetwear นะเอ่ออันนี้ New Balance ก็เรียกได้ว่ากระแสกำลังมาเลยทีเดียวกับ New Balance และแน่นอนขาดไม่ได้ Adidas Original Nike ก็มาครับ Nike นี่บอกเลยว่าเยอะจัดจัดนะครับ ยิ่งพวก Air Jordan สายแฟชั่น streetwear มีให้เลือกสีแบบ เยอะที่สุดอะเยอะมากๆเลยนะครับ หมวกก็มาอ่ะไอตู้นี้เรียกได้ว่าเป็นเกือบเกือบไฮไลท์อะใครที่เคยเล่นจะรู้ดีนะครับ Puma แจ่มมากๆ สมัยนิยมสุดๆอะ Exclusive Air Jordan วัน Low นะครับวัยรุ่นสมัยนี้ไม่มีไม่ได้นะครับบอกเลย เออสีม่วงแบบนี้ดูเข้ากับเฮียไหม
No.
ผมว่าของเฮียน่าจะสีแนวนี้มากกว่านะ เฮ้ย ของเฮียต้องสีม่วง สีม่วงจริงอะ พี่เอกครับ ซื้อรองเท้าให้ผมสักคู่ด้วยครับเนี่ยมีคู่ที่ผมเล็งไว้ครับ สวยมากๆครับพี่ คือถ้าพี่ซื้อให้นะ ผมสัญญาเลยครับ ว่าผมจะตั้งใจเรียนครับ ตั้งใจฝึกซ้อมครับ เป็นเด็กดีของแม่ เฮ้ย ไปขอผู้ใหญ่คนนู้นไป อุ้ยเฮียครับคู่นี้ครับคู่นี้ เฮ้ย พี่ว่าคู่นี้นะแจ่มนะนี่ Air Jordan Retro สุดยอด เหมาะกับวัย เฮ้ย
พี่เอก คู่นี้ต้องโดนแล้ว ต้องโดนแล้วมีสองสีด้วย
นี่เลยโอ้โหรุ่นนี้ มาก่อนใครเลย จี ที Hustle ทู สุดยอด เลอบอน ยี่สิบ พรีเมียม สวยสุดๆ ขาวแดงโดนใจพี่เอกอีกแล้วขอบขาวๆมาแบบนี้ two-tone พรีเมียมมากๆเลยครับ ลูก้าสองก็มา สีดำม่วง Air Jordan สามสิบแปด รุ่นใหม่ล่าสุด ไม่มีไม่ได้
เนี่ยมันมากับงานนี้ขาวดำ
ขาวดำก็ต้องอย่างนี้แล้ว
ต้องขาวดำแบบนี้ two-tone นี่ two-tone นี้เลย อันนี้ยัง three-tone ยังมีแดงแซม
อ๋อเหรอ
ต้องแบบนี้
อันนี้ก็ยังไหวนะ
two-tone
ยังไหวนะ
อันนี้เหมาะกับทางช่างภาพนะครับ เหมาะกับเฮียเฮ้ยเฮีย
ว้าวหวานแหวว ไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูของเฮียบอกกันหน่อยเดี๋ยวพาไปดู มามา อ่าเขาเรียกว่าสีเขียวเหนียวซับครับหมายถึงว่าเหนียวซับไปให้กับร้าน Foot Locker นะฮะ ซับเราจะไปฮะ บอกเลยว่าสองตัวนี้แหลมมาก แหลมมาก สวย เห็นแล้วก็อยากได้ไปหมดเลย
อันนี้เฮียอัน สีดำ
นี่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 
ของพี่เอก
สีขาว
ขาวขาว
อย่างนี้นะครับแปลว่า Exclusive มีเฉพาะที่นี่ที่เดียว
ขายที่นี่ที่เดียว
มีป้ายขาย
สำหรับร้าน Foot Locker นะครับ ก็มีสิ่งที่เรียกว่าความพิเศษสุดหรือว่า Exclusive นะครับ ก็จะมีสินค้าที่มีขายเฉพาะที่ร้าน Foot Locker เท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าหาที่อื่นไม่มีเลย แล้วภายในร้านนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม เล่นเกม เออ ดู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 เขาเล่นดูเขาเล่น เล่นไม่เป็นดูเขาเล่นนะครับ หรือแม้แต่ นะครับ การทำความสะอาดรองเท้านะครับ การชูตบาสเครื่องมินิเกมแบบอาร์เคดนะครับ วัดประลองฝีมือกับเพื่อนได้เลยนะครับ แต่ถ้ามาเล่นพร้อมกันสองคน อันนี้เรียกว่าโกง
โอ้
High score ห้าร้อย
ร้อยสามสิบสี่เอง ยอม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 
เฮีย
ว่า
photo booth
ยังไง
ย้อนวัยไง
เข้าไปทำอะไร
ถ่ายรูปดิ
แล้วก็ยิ้มหวานแชะ
ถ่ายรูปให้สาวๆหลง
สาวๆของหลานๆ <laughs> เดี๋ยวไปรอดู
เฮ้ยเฮียเทเทเปล่าเทเปล่า
อะไร เท่ดิ
โอ้โหโชว์กล้องหน่อยดิ
หล่อเลย
เทสัตว์อะ
หล่อเลยแล้วขอโทษมีไฟด้วยเดี๋ยวรอให้ดูว่ามันหล่อหล่อเท่แค่ไหน
ขอเชิญพี่ยุ้ยนะฮะคุณวราธรนะครับรัฐดิลงพานิชนะครับผมผู้จัดการฝ่ายการตลาด Foot Locker Thailand
จริงๆ Foot Locker ที่มาเปิดที่เมืองไทยเป็นที่แรกเนี่ยเราก็ตัดสินใจมาเปิดที่ siamcenter เพราะว่าอยากให้เป็นจุดรวมของคนที่รักใน sneaker แล้วก็ใน community ที่หลงใหลในรองเท้าและเสื้อผ้ากีฬาที่เรามี อยู่ร่วมถึงกีฬา basketball ด้วย
คุณซาเมียปราสาทนะครับผมประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้บริหารฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัทแมปแอคทีฟอินเตอร์เนชั่นแนล
Hello.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมผู้ที่ไม่ได้มี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ everybody, and welcome to all the beautiful people. Just want to say how incredibly proud I am to be wearing this t-shirt today. Uh, it says Foot Locker finally in, in Bangkok.
Country General Manager Director Thailand แบบ Active อดิพคาซา
Everyone, สวัสดีครับ Uh, first of all, big thank you to everyone who are here uh, to participate in or collaborate in this uh, history-making event, the very first Foot Locker of Thailand. Yeah!
แต่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับนึงนะฮะ
จริงๆพอแบบมาเปิดที่ไทยแล้วอะเราดีใจมากเพราะปกติเวลาเราไปเมืองนอกอะก็ต้องเป็นร้านที่เราต้องเข้าตลอดเวลาเราไปที่ sneaker อะไรเงี้ยเพราะว่า หนูก็เลยเนี่ยเป็นสายที่ชอบซื้อรองเท้าแบบ เป็นบ้าเป็นบออยู่แล้วด้วย
ดีใจมากๆครับที่ที่ได้มีแหล่งใหม่อย่าง Foot Locker เนี่ยเกิดขึ้นในไทยอีกครับผม
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้มันก็ง่ายแล้วต่อการที่หา sneaker สวยๆใส่
ครับผมก็ไม่ต้องบินไปอเมริกาไปซื้อ
ใช่ใช่
ซื้อไทยได้เลย
ใช่ชวนทุกคนมาเยอะๆนะครับผมเพราะว่านอกจากเสื้อผ้า sneaker ที่ให้ทุกคนได้เลือกช็อปแล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมมากมายให้ทำนะครับผม
ที่สำคัญยังมีดอกพิเศษต่างๆ ที่จะปล่อยไปเรื่อยอีกก็ให้คนรอติดตามแล้วก็ที่ช้อปปิ้งเนี่ย ใจกลางเมืองแล้วก็มาง่ายมากๆแน่นอน
โอ้
มานะครับรีบมารีบ
รีบมาฮะรีบมาฮะ
ครับผม one two three เอเชียสวัสดีครับพวกเรา ครับผมผมก่อนเลยผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆครับที่จะได้มีแบบ shop ที่ใกล้พวกเรามากขึ้นครับผม
ก็รู้เลยว่ามันมี corner หนึ่งที่เป็น Adidas สิ่งเดียวแล้วก็ item ดีมากๆครับผมก็เลยตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ความที่เราเป็นศิลปินเรามีการซ้อมเต้นอยู่แล้วเพราะเราจะใส่ตัว sportswear บ่อยมากครับ
ง่ายๆสั้นๆครับสาย sneakerhead อย่างเราอย่างเราเนี่ยพลาดไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า อ่าโอเค
เออขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ พี่เอกเฮียอันครับเออเป็นยังไงบ้างครับมางาน Foot Locker วันนี้มีอะไรที่น่าประทับใจบ้างไหมครับ บอกได้คำเดียวครับว่าอลังการมากๆครับ และรองเท้าที่ผมเล็งเอาไว้นะครับ นั่นก็คือรองเท้ารุ่น Air Jordan สามสิบแปด นี่เลยครับรองเท้ารุ่นนี้ครับ ไม่มีไม่ได้ครับ ต้องซื้อครับเสียตังค์แน่นอนครับวันนี้ ส่วนของเฮียนะครับ ก็ขอดูพูม่านะครับรุ่นนี้ครับ นุ่มใสสบาย สีสดใสครับ เข้ากับหน้าเฮียมากเลย บอกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมต้องไปเข้าเว็บไซต์นะครับของ Foot Locker อเมริกานะครับจะสั่งเข้ามาก็ยากโดนภาษีมากมายนะครับเดี๋ยวนี้มีร้านที่ไทยนี่คือผมสบายใจประทับใจมาก อยากได้รุ่นไหนมาหยิบมาจับมาลองมาลองสวมก่อน ใส่แล้วถูกใจใส่แล้วชอบ ใส่แล้วพอดีไซส์เสียตังค์ไม่ผิดหวังเนี่ยดีสุดๆเลยครับ จริงด้วยนะครับเฮียเห็นด้วยอย่างมากเลยครับ
สวัสดีเป็นทางการนะครับผมเชิญมาลาบนะครับผม ว่าของมึงกูให้แม่กูบอกได้กูจะแรปของมึง ชูมือ ก็แค่วันเงาเงาที่เป็นเธอกับคนเท้าเท้าฟังเพลงเดิมๆที่มันเก่าๆพร้อมกับเสียงถอนหายใจที่มัน Sad boy Sad boy.
เอาละครับเฮียวันนี้ครับ การที่เราได้มาร่วมงานปาร์ตี้แบบ peak ๆแบบนี้
สุดยอดมาก
นะครับสุดยอดมากเลยนะครับกับ Foot Locker
เรียกว่าเป็นที่แรกในประเทศไทย
นะครับ เป็นเป็นร้านขาย sneaker ชื่อดังจากอเมริกา
ระดับ ระดับโลก
ระดับโลกเลยซึ่งปกติเมื่อก่อนนะผมจะแบบต้องเข้าเว็บไซต์อะไรอย่างนี้
อืม
ไม่มีโอกาสได้แบบมาสัมผัส
อ่า หรือต้องไปในประเทศที่เขามี
ตอนนี้มีสัมผัสตัวเป็นๆ
มาแล้วที่นี่เลยที่นี่เลย
ที่เมืองไทยครับที่นี่ที่ siamcenter ชั้น M
ชั้นอะไร ชั้น M
ชั้น M สุดยอดมาก
อ่า
แล้วแบบโอ้โหบรรยากาศในงานวันนี้แบบผู้คนคึกคัก
มันจะมีคำหนึ่งที่เฮียรู้สึกเลยพี่เอก
ครับ
อลัง
อลัง
แม่งอลังจริง
อลังการมาก
มันครบหมดอ่ะ
โอ้เอาลองไล่แบรนด์ดูไหม
เอาไล่แบรนด์เหรอ
มีทั้ง
ไล่ไม่หมดนะพี่เอก
Converse
Converse
Asics
Asics
New Balance Adidas
New Balance Adidas
Nike
Nike
Air Jordan
Air Jordan
มี Vans Off the Wall
Vans Off the Wall Crocs ก็มี
Crocs ก็มี New Balance โอ้โหเยอะ
New Balance แล้วอาจจะมีหลายแบรนด์ที่เราอาจจะยังมองไม่ครบนะอะพูม่าอีก
Puma น่ารักน่ารักเยอะเลยแปลโอ้โหสินค้าแบบ
โหแต่ละอันคือแบบช็อกมากบอกเลยว่าช็อกมาก
สำหรับแนวที่เป็นเอ่อแนวแฟชั่น
อ่า
ที่นี่คือแบบมีให้เลือกจนแบบ
คือเอางี้พี่เอก
เป๋าแห้งอ่ะเป๋าแห้ง
แก้ผ้ามาเนี่ย ออกไปเนี่ย
เขาไม่ไม่เขาไม่ให้เข้า
หล่อเลย เอาไม่ให้เข้าเหรอ
อย่าอย่าแก้ผ้ามานะครับคือที่นี่ถ้าไม่ว่าคุณจะแต่งตัวแนวลุคไหนยังไงแนวสปอร์ต
เฮ้ยแต่เจ๋งมากบอกเลยว่าเจ๋งมาก อ่า มีครบเลย
เยอะเยอะมากจริงแต่ที่สำคัญเฮียของเรา
มีครบ คือคือ
สายบาส
โอ้โห บอกเลยว่า เรียกว่าใจกลางร้านเลยพี่เอก
รุ่นเด็ดเด็ดเฮีย
มันอยู่ใจกลางร้านเลย
รุ่นรุ่นเด็ดเด็ดรุ่นใหม่ๆสีสวยๆ
เออ
limited
เออ
ลงที่นี่
เมื่อกี้เราเห็นบางรุ่นคือ เรียกว่าเห็นที่นี่ที่แรก
ไม่ว่าจะเป็น Air Jordan
ครับ
Nike
พูม่า
Puma
เออ
เยอะเลย
มาหมดเลย
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นนะครับรับ
ต้องมาแล้วล่ะ
คือรับรองว่าถ้าน้องๆมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ได้เสียตังค์แน่นอน
ได้เสียตังค์แน่นอนนะครับซึ่งวันนี้ก็แน่นอนว่าเราสองคนก็
รับประกัน คาดว่าจะลูดแล้ว <laughs> ลูดอีก
เสียตังค์กันไปรัวๆขอบคุณที่ติดตามแนะนำให้มานะครับยังไงต้องมาสักครั้งหนึ่งให้ได้กับร้าน
ไอ้
Foot Locker นะครับผม
ประเทศไทย
ประเทศไทยครับ
สุดยอด เยี่ยมมาก
เอาละครับวันนี้ก็อิ่มเอมมากๆเลยนะครับกับงานเปิดตัวร้าน Foot Locker สาขาแรกในประเทศไทยที่ siamcenter นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะติดตามข้อมูลของทางร้านไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Foot Locker Thailand นะครับหรือ ไอ จี ก็มีเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับและถ้าเพื่อนๆถูกใจการมารีวิวร้านในครั้งนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามพวกเรากด Subscribe ให้กับพวกเราekaun channel แล้วไว้พบกันโอกาสหน้าครับผม